วันนี้ไฟดับ
วันนี้ไฟดับ
ทำอะไรไม่ได้ก็จะทำของหวานกินมีกล้วย และไข่ มาดูกันว่าจะทำอะไรบ้าง ปอกกล้วย บี้กล้วย ให้เป็นชิ้นเล็กๆ ไม่ใช่ชิ้นเล็กๆให้เละๆ เป็นเนื้อเดียวกัน ทำไปเรื่อยๆให้เป็นเนื้อเดียวกัน อยากได้ปริมาณมากกินหลายๆคนก็ทำเยอะ หลังจากที่เรา ทำให้กล้วย เป็นเนื้อเดียวกันละเอียดแล้วจริงๆใช้วิธีปั่นก็ได้ แล้วตอกไข่ใส่เข้าไปอีกนะครับ อย่างในตอนนี้ ผมก็จะใช้ไข่2ใบ ไม่ต้องแยกไข่ขาวไข่แดง จากนั้นก็ตีผสมกันเลยครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน ตีเลยโอ้ จริงๆถ้ามีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นก็ได้นะให้เป็นเนื้อเดียวกันจริงๆ ตอนนี้ไข่กับกล้วยก็เป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ก็ใช้วิธีปั่นฮะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะ หลังจากนี้เราจะทำไปทอดนะเป็นแผ่นเล็กๆนะครับทำเป็นขนมไว้กินยามว่างเวลาทำงาน นะไปดูกันตอนทอดตั้งกระทะใส่น้ำมัน รอน้ำมันร้อนนะครับ ถ้าเป็นกระทะประเภทที่ทอดแล้วไม่ติดกระทะยิ่งดีแต่นี้ทำแบบง่ายๆเรียบๆบ้านๆใครๆก็ทำกินได้ โอเคครับ ทำเป็นแผ่นเล็กๆพอคำ ใช้ไฟอ่อน กดถ่ายยังถ่ายแล้วใช่ไหม ตักลงกระทะ ตักอีก สุดท้ายละขอทั้งหมดเลยแล้วกันชิ้นนี้ใหญ่หน่อย ทำกินเอง ง่ายๆไม่มีอะไรมาก ไข่2ลูกกล้วย3ลูก4ลูกแล้วแต่จะเอาเยอะเอามาก ตีให้ผสมกันให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันปั่นไปเลยได้ยิ่งดี หลังจากนั้นก็ปรุงรสตามใจชอบชอบหวานก็ใส่น้ำตาลมากชอบเค็มหน่อยก็ใส่เกลือเข้าไปหน่อย จากนั้นก็เอามาทอดให้พอเหลือง อันนี้คือพักน้ำมันไว้ก่อนหน้านี้ ราดด้วยนมข้น หรือช็อกโกแลต แล้วแต่ตามใจชอบจากนั้นก็เสิร์ฟได้เลย โอ้โหปิดเสียงกันได้ปะ
กินกันเยอะๆเนาะ
ราดด้วยนม นมไม่มา นมอยู่ไหน ราดด้วยช็อกโกแลตหรือนมข้นหวาน ก็อร่อยไม่แพ้กัน ขนมกล้วยใส่ไข่ ขนมกล้วย ตีใส่ไข่ อร่อยได้ง่ายๆ จากที่บ้าน จัดไป